ก็ สวัสดีครับทุกคนนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ channel อาศาสตร์ศิลป์ถิ่นเมืองเหน่อนะครับผม วันนี้ผมก็มีนี่ครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ วัดพระรูปของหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับผม นะมา ส่องมาให้ชมกันนะครับ ก็อันดับแรกต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ขุนแผนไข่ผ่าซีกของวัดพระรูปเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสามรุ่นนะถ้าที่ผมทราบตอนนี้นะครับมีสามรุ่นนะครับ อ่ามีสี่อ่าสี่สี่รุ่นนะไม่ใช่สามเดี๋ยวนับผิด รุ่นแรกเลยก็จะคือเป็นพระกรุที่แตกกรุออกมาจากวัดพระรูปนะครับผมซึ่ง อ่าส่วนตัวผมเนี่ยไม่ไม่มีนะครับก็จะเป็นพระที่หายากนะครับราคาซื้อขายกันตอนนี้ก็ หลายหมื่นนะครับสวยๆก็อาจจะใกล้ๆแสนนะครับ ก็จะเป็นพระกรุนะครับแล้วก็ รุ่นถัดมาก็จะเป็นอ่า ของ ขุนแผนแตงกวาผาซีกของหลวงปู่คำนะครับซึ่งเป็นพระพี่ชายของหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับผม น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งส่วน ทำใกล้ๆกันกับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดนะครับผมก็คือเป็น พระขุนแผนของหลวงพ่อดีนะครับ ที่หลวงพ่อเนี่ยท่านได้สร้างไว้เริ่มสร้างนะครับกับพระเณรในวัดได้ช่วยๆกันก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปดนะครับผม โดยเอามวลสารก็คือจากพระกุที่ชำรุดหรือแตกหักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผนไข่ผ่าซีกพระแตงกวาผ่าซีกหรือพระชุดกิมตึงนะครับสีกรมอนแปลงประคำรอบปกคุมพลนะครับมาบทรวมกันนะครับผมเป็น มวลสารในพระขุนแผนวัดพระรูปนะครับของปี สองพันห้าร้อยแปดนะครับหลังจากนั้นก็ทำพิธี ปลุกเสกเดี่ยวนะครับผมแล้วก็นำใส่ลังไม้นี่จากจากตำนานที่เขาพูดกันครับใส่ลังไม้เข้าร่วมใน การทำพิธีทำวัดสวดมนต์มาตลอดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีการทำพิธีพุทธภิเษกใหญ่ในวันที่เก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับโดยนิมนต์ คณาจารย์ที่ เก่งกล้าวิทยาคมในยุคนั้นนะครับในยุคสมัยของท่านนะมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับก็ ยกตัวอย่างหลวงพ่อถินนะครับวัดป่าเลไลซึ่งหลวงพ่อถินเนี่ยก็จะมีขุนแผนของท่านเองนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับผม หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยนะครับหลวงพ่อสฤษดิ์อู่ทองหลวงพ่อโพวัด พระศรีนะครับแล้วก็หลวงพ่อหวดวัดดอนดอนโพทองนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้มีเยอะกว่านี้มากนะครับ ก็เอาคร่าวๆที่ผมจำได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดู ดูพระกันดีกว่าเห็นไหมเนี่ย นี่คือขุนแผน ของหลวงพ่อดีนะครับใช้คำนี้ขุนแผนหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับไม่ใช่พระกุองค์นี้จะมีการ ทำความสะอาดมาอย่างดีนะครับจากเจ้าของผมเช่ามาในราคาไม่แพงนะครับ ไม่แพงมากก็ยังเล่นหากันอยู่หลักพันนะหลักพันต้นๆนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าดูยังไงส่วนตัวผมนะอันนี้ตั้งนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเลยนะวิธีการดูนะครับ อ่าพระขุนแผนของของของหลวงพ่อดีเนี่ย ถ้าเราหยิบขึ้นมาดูองค์เนี้ย หยิบมาดูตรงๆตรงหน้าเราเลยนะ จะเห็นองค์ท่านนะครับจะมีความเอียงไปทางขวานิดนึง นะเอียงไปทางขวาของเรานะเอียงขวาเราเอียงซ้ายองค์พระนะครับผมเอียงไปทางขวานิดนึงนะครับผม นี่แล้วพิมพ์ทรงก็จะ มีความอ่อนช้อยของลายกระหนกรอบๆนะครับ พระน่าจะยาวๆนิดนึงนะครับองค์พระน่าจะยาวๆนิดนึงนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเหมือนเป็นกุมารนะแต่รูปร่างไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนี่คือหลักสังเกตง่ายๆก็คือดูให้เป็นทรงอย่างเงี้ยไว้อะเพราะพระหลวงพ่อดีจะเป็นทรงอย่างเงี้ยเกือบทั้งหมดนะครับที่ท่านสร้างนะฮะ ถ้ายาวกว่านิดนึงก็จะเป็นอ่าเป็นแตงกวาผ่าซีกของหลวงพ่อคำละครับก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ความนิยมอาจจะไม่เท่าของหลวงพ่อดีนะครับผม แล้วก็จุดที่แตกต่างระหว่าง พระที่หลวงพ่อดีสร้างกับเป็นพระกรุก็คือเนื้อ เนื้อหาของพระกรุวัดพระรูปจะเก่ากว่าแล้วจะมีสิ่งที่เรียกว่าตาเบนนะ อยู่ข้างๆนี้ เดี๋ยวผมเอารูปไปดูดีกว่านะครับตาเบน อ่าเดี๋ยว สักครู่นะ อ่านี่ หนังสือจะเห็นชัด เห็นไหม ครับนี่จะมีที่เรียกว่าตาเบน อยู่ประมาณนี้นะนี่ นี่นะครับ เนื้อเนื้อหาก็จะเก่ากว่าอันนี้เป็นพิมพ์ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับส่วนอันนี้อัน อันล่างนี้ก็จะเป็นอ่าแตงกวาผ่าซีกนะครับผมนี่ นะจะมีตาเบน ซึ่งพระเก๊ก็มีนะผมต้องบอกก่อนว่าพระเก๊ก็มีเพราะฉะนั้นดูที่ เนื้อหามวลสารแล้วกันนะครับนี่ นี่ครับข้างหลังก็จะ มีความเป็น หยุบหยับรอยนิ้วมือเห็นไหมครับอันนี้ผมไม่ได้แกะออกมานะเพราะว่าค่อนข้างแน่นกลัวดึงออกมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับ ก็ เนี่ยเนื้อหาก็จะละเอียดพระจะมีความละเอียดเนื้อเนียนนะครับนี่ ข้างหลังก็จะเป็นรอยเหมือนรอยหยิบหยิบรอยมืออย่างนี้นะครับดูง่ายๆครับสังเกตง่ายๆเลยนะฮะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่เพิ่งทำออกมาเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้นะครับปีประมาณปีหกสี่มั้งหกสามหกสี่ผมจำไม่ผิดนะนี่เป็นรุ่นผมใช้อยู่นะครับ ก็ผมใช้คำคำคลิปไปแล้วล่ะนะครับ เป็นรุ่นที่ทำทำยุคใหม่ๆนี่เลยก็คือโดยการเอาขุนแผนของ หลวงพ่อดีที่แตกหักเนี่ยมาตำบทผสมมวลสารที่วัด นะครับนี่ ผสมมวลสารที่วัดที่ญาติโยมมาถวายอย่าง ธูปดอกไม้แห้งอะไรพวกนี้ตามตำรับตำรานะครับ นี่ก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์ก็จะคล้ายๆกันนะก็จะล้อพิมพ์มาคล้ายๆกันนะครับนี่ มีความหน้ายาวมีความเอียงเอียงซ้ายองค์พระเอียงขวาเราอยู่นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ อันนี้ผมเลี่ยมใช้นะเลี่ยมกันน้ำใช้เลยเพราะตอนนั้นได้ได้ยังไม่ได้องค์นี้มานะครับองค์นี้ได้มาทีหลังนะครับ แล้วก็ได้ปิดตาปิดตาเนื้อผงของหลวงพ่อดีเหมือนกันนะครับคล้องอยู่ที่คอนะครับผม ก็หลักๆกันครับก็จะให้ชมกันประมาณนี้เนี่ยมาดูพระอีกรอบนะ ดูใกล้ๆนะ กล้องซูมไหม ดูใกล้ๆนะ หลักการง่ายๆนะครับจะเป็นอย่างนี้เท่าที่ผมเห็นนะจะเป็นอย่างนี้ เกือบทุกองค์นะครับก็คือจะเอียงขวาเราเอียงซ้ายองค์พระ ลายซุ้มกระหนกจะมองมองเป็นอ่อนช้อยนะครับลายอย่างนี้เลยนะครับลายกระหนกซุ้ม รอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับข้างหลังพลิกดูนะครับ จะมีรอยเหมือนรอยแบบรอยหยิบมีลายมือของพระเณรที่ร่วมกันช่วยกดพิมพ์ในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังแยกไม่ออกว่าพระขุนแผนหลวงพ่อดีเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จริงๆดูง่ายมากนะครับ ทรงอย่างนี้เลยนะครับ ตรงแบบนี้เลย นะ ยังยังพอหาเช่าบูชาได้อยู่นะครับราคาก็ ไม่สูงมากนะครับเล่นหากันได้และแถม จะบอกว่ายังไงดีอะเดี๋ยวจะหาอวยพระบ้านเกิด <laughs> แต่ว่าพระหลวงพ่อดีเนี่ยเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ผมค่อนข้างศรัทธาอย่างมากนะครับจริงๆท่านมีหลายรุ่นเลยแหละเดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปแนะนำแต่ขุนแผนเนี่ยถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของท่านนะครับ เด่นพุทธคุณหลายๆด้านนะครับใช้แล้วประสบการณ์ส่วนตัวผมก็พอมีนะครับแนะนำว่าถ้า ท่านศรัทธาท่านชอบก็ลองหาเช่าดูได้นะครับผมส่วนตัวผมไม่มีนะมีแค่องค์นี้องค์เดียวนะครับนี่มานำเสนอให้ดูเฉยๆนะฮะ ไม่ได้มาแบ่งเช่าบูชาอะไรนะครับเพราะฉะนั้น อ่า <laughs> ไม่ไม่ต้องทักมาขอแบ่งเช่าอะไรนะครับทักมาช่วยดูพระได้ในเพจนะครับผมก็ ถ้าดูเป็นก็จะดูให้ถ้าองค์ไหนดูไม่เป็นผมก็จะบอกตรงว่าผมดูไม่เป็นนะองค์ไหนดูไม่รู้ก็ จะจะปล่อยปล่อยผ่านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับไว้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าท่านใดอยากจะ รู้สอบถามเกี่ยวกับพระไหนที่ในอยู่ในโซนสุพรรณบุรีชัยนาทเงี้ยก็ลอง คอมเมนต์สอบถามกันได้แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลแล้วก็จะแบ่งปันพูดคุยกันนะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับก็หายไปเพราะว่าติดธุระหลายๆอย่างงานเงินเยอะแยะนะครับผม ก็ร่วมคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับพูดคุยกันอย่างปัญญาชนนะครับติชมกันได้นะครับผมอยากให้ปรับปรุงอะไรก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ